บ้านเลขที่สองแปดเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขสองแปดหรือแปดสอง เป็นเลขที่ใช้โดดๆเนี่ย ได้กรณีเดียว คือเป็นสถานบริการกลางคืน เป็นลักษณะของ เลขที่มัน เหมาะกับการทำธุรกิจแบบนั้นนะ แต่ถ้าเราไปทำอาชีพธรรมดา เป็นบ้านธรรมดา หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขสองแปดแปดสองโดดๆไม่ได้มีเลขอื่นมาประกบที่มัน จะเป็นเลขที่ดีนะ มันจะมี เงื่อนไขอยู่สองข้อคือหนึ่งธุรกิจต้องกลางคืน สองคือ จะต้องเป็นคนที่ ทำอะไรแบบสายเทา แต่ถ้าบอกโอ้ไม่เลยเราก็ทำอาชีพธรรมดาไม่ได้ธุรกิจกลางคืนด้วย ต้องระวังผลสองประการที่เกิดจากการใช้สองแปดหรือแปดสอง แบบใช้โดดๆนะเหมือนกับ บ้านสองแปดบ้านแปดสองเนี่ย ก็ต้องระวังคือถ้าไม่ได้เป็นธุรกิจแบบนั้นนะไม่ได้สีเทาไม่ได้กลางคืนนะ หนึ่งหนี้สิน ยิ่งอยู่ยิ่งใช้เลขนี้จะยิ่งหนี้สินเพิ่มพูนทุกวัน เงิน หาได้เท่าไหร่ก็รั่วไหลไปมากกว่าที่หาได้ ย้ำอีกทีนะวิธีแก้ มันก็ต้องมีเลขอื่นมาผูกหรือว่าถ้าไม่เป็นเลขบ้านเป็นเลขอื่นมาผูกไม่ได้ก็ต้องใช้ประคำแก้อาถรรพ์ไปอันหนึ่งเงินรั่วไหล ออกมากกว่าเข้าสอง ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ สองแปดหรือแปดสองนะใช้โดดๆนะนะไม่ได้มีเลขอื่นที่มาผูกที่มันแก้กันดีนะ ก็จะกลายเป็นคนที่เขาต้องแอบเราไว้อะ เข้าใจคำว่าเขาต้องแอบเราไว้ไหม นั่นก็หมายถึงว่าเราไม่ใช่ตัวจริงของเขา บางบ้านก็คือเป็นเลข เลขชู้เลขผัวน้อยเมียน้อยก็ต้องระวังให้ดี ดังนั้นถามว่าเป็นเลขที่ดีไหมมันจะต้องรู้วิธีใช้สองแปดหรือแปดสองอ่ะ จะต้องใช้ในบางบริบทหรือมีการมีการผูกตัวเลขเข้าไปหรือมีการ แก้อาถรรพ์ตัวเลขด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเช่นการใช้ประคำแก้อาถรรพ์หรือการ ที่เลือกเลขที่มันใช้ให้เหมาะสม จึงจะเป็นเลขที่ใช้แล้วคุณอนันต์ถ้าจู่ๆไปใช้โดยไม่รู้ว่าอาจจะเกิดโทษมหันต์ได้ดังนั้นต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะอย่าไปอ่านแค่ข้อมูลบางส่วนในอินเทอร์เน็ตหรือที่ฟังเขามานะอาจารย์พยายามให้เรารู้ให้ทั่วให้หมดสำหรับเลขสองแปดหรือแปดสองซึ่ง จำเป็นจะต้องใช้โดยมีความรู้